และนี่คือการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะคะกับผลิตภัณฑ์แคลเซียมพลัสวิตามิน by Pananchita ค่ะ
ใครไปตอนไหนอยากเจอพี่เป๊กก็สุ่มเอาเองนะคะ ทุกคนค่ะขอบพระคุณนะคะ เจอกันนะคะ
Maya TV Awards สองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
งานวันนี้ค่ะแคลเซียมคิดเป็นยังไง
ค่ะก็เราจะเราจัดงานเพื่อที่ว่าให้เด็กไทยได้มาแสดงออกนะคะหาหนูน้อยน่ารักมาแสดงออกในงานค่ะ
ค่ะ น่ารัก ค่ะ
ในการประกวดอย่างไรบ้างคะความสามารถพิเศษหรืออะไรยังไงบ้าง
เราคัดแค่หนูน้อยน่ารักเลย ไม่ต้องมีหลักเกณฑ์อะไรมากมายเลยค่ะ
ค่ะ
ก็คือต้องแสดงความสามารถอะไร
แสดงความสามารถอะไรไหมเออต้องถามพี่เต้เนาะแสดงความสามารถอะไรไหม
ค่ะ
เออ
เดี๋ยวน้องๆบนเวทีอาจจะใครมีความสามารถพิเศษร้องเพลงได้ เดินแบบได้อะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวกรรมการก็จะเชิญชวนให้น้องๆอะค่ะ แสดงความสามารถของตัวเองออกมา แต่ไม่ได้บอกล่วงหน้าอย่างเนี้ยค่ะ
มีรางวัลไหม
อาจจะแบบมีรางวัลค่ะ
มีละโอ๊ย มีสิบสองรางวัลค่ะพี่เป๊กใช่สิบสองรางวัลค่ะ
ค่ะ มีกี่รางวัลนะคะ โอ้ยรางวัลใหญ่ไหมคะ
รางวัลมูลค่าเกือบห้าแสนบาทเลยรวมทั้งหมดนะ
มูลค่าเกือบ
โอ้โห
คะ
ห้าแสนบาทเอเดียค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ ส่งเสริมให้เด็กแบบว่าสุขภาพดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ส่งเสริมให้เด็กสุขภาพดีกระดูกและฟันแข็งแรงแล้วก็สูงไวๆค่ะแบบ
สูงไวๆ
แคลเซียมคิด
ใช่ แคลเซียมคิดใช่ค่ะ
นะคะ ด้วยแคลเซียมของเรานะคะ น้องหน่อยขาหาซื้อได้ที่ไหนคะตอนนี้
ก็เซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะคะ
เซเว่นค่ะนะคะ
เซเว่นได้หลายตัวนะครับได้แคลเซียมด้วยชื่ออะไรอ่ะ
ค่ะ
แคลเซียมคิดนะคะแคลเซียมคิด
แคลเซียมคิด
ค่ะ
บะหมี่มาเฟีย
บะหมี่มาเฟียมีรสชาติใหม่ด้วย
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
นะคะรสชาติใหม่เดือนไหนนะคะพี่เป๊ก
นะคะ
อ่าปลายเดือนสิงหาครับ spicy carbonara
แล้วก็สุกี้แห้งด้วยป่ะคะ
ว้ายตายแล้วก็
แย่งอย่าง
อย่างนั้นได้เจอกันที่งาน
สุกี้แห้งยัง
เอแฟร์สี่ตัวตัวใหม่รสชาติใหม่ของพี่เป๊กนะคะ
ที่พัทยาใช่ไหม
ใช่ พี่เอมีงาน เอแฟร์สองที่นะคะ มีบะหมี่มาเฟียไปหมดเลยไอเดียมีที่พัท่ยากับที่ชลบุรีไอเดีย
อา ที่พัทยาคือเทอร์มินอล
เทอร์มินอลพัทยาค่ะตั้งแต่วัน
ค่ะ
เอแฟร์อัมแฟร์งงไปหมดละงง
ที่สิบห้า เออเอแฟร์อ้ำแฟร์อ้ำแฟร์ก็ขอด้วยนะคะพี่เป๊กขาอ้ำแฟร์พี่เป๊กก็ต้องไปด้วยนะคะ
งงเลย ครับ
เดี๋ยวน้องอ้ำน้อยใจหาว่าไปแต่เอแฟร์อีกไอเดียอ้ำแฟร์กับเอแฟร์ชนกันวันเดียวค่ะวันที่สิบห้า
วันที่สิบห้า
น้องหน่อยกับพี่เป๊กแบ่งคิวตัวเองดีๆนะคะเดี๋ยวพี่เอน้อยใจนะคะ
สิบห้าสิงหา ซีคอนสแควร์อัมแฟร์
ใช่
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็เออพัทยาเทอร์มินอลพัทยาก็เอแฟร์เดี๋ยว
เอแฟร์ ห้าโมงเย็นใช่ไหม
พี่เป๊กอย่าไปผิดที่นะคะ เดี๋ยวพี่เป๊กไปเอแฟร์ที่
บะหมี่มาเฟียไปทุกที่
บะหมี่มาเฟียไปทุกที่
ไปทุกที่ค่ะ
แล้วมีหลังเอแฟร์ที่เทอร์มินอลพัทยาก็จะมีที่เอ่อเซ็นทรัลชลบุรีอีกน้องหน่อยค่ะวันที่ยี่สิบหกไอ้เนี้ยค่ะชวนน้องหน่อยด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วแคลเซียมคิดนี่เข้าเซเว่นเข้าขายยังเข้า
โอเคค่ะ
อ่าแคลเซียมนี้ขาย
เซเว่นเนี่ย
มีจำหน่ายในเซเว่นแล้วค่ะ
เซเว่นนะคะ
ค่ะพี่หน่อยค่ะวันนี้ก็ถือเป็นการเปิดตัว product ด้วย
จริงๆแล้วเปิดตัวมานานแล้วค่ะเราจัดให้เด็กได้เด็กไทยได้มีกิจกรรมสนุกๆค่ะประมาณนั้น
แต่วันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่แบบรวมน้องๆ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ น้องซาเนียก็มาเต้นโชว์ด้วยค่ะ
พี่เอก็คือหนึ่งในกรรมการวันนี้
พี่เอมาเต้นโชว์ <laughs>
วันนี้มาเป็นกำลังใจมาเต้นโชว์มาเต้นโชว์คือแบบนี้ค่ะต้องบอกทุกคนปกติพี่เอขายาวก็ใช้แอปใช่ไหมคะแต่เวทีนี้เป็นเวทีที่เด็กกินแคลเซียมแล้วตัวสูงวัยอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าขายาวเพราะว่ามีตัวช่วยตัวอื่นวันนี้มิตรขายาวด้วยใช้แอปก็มาเจอเออมิตรขายาวด้วยด้วยแคลเซียม
<laughs> อ๋อ
แคลเซียมอ่าค่ะ
อะไรอย่างเนี้ยค่ะก็เลยมาในงานวันนี้ค่ะเพราะว่าเป็นตำนานขายาวอยู่ทุกวันค่ะ
เป็นเป็นไอดอลขายาวของเด็กๆนะพี่เอ
ใช่เดี๋ยวมาเดินยืดกับพี่เอด้วยนะเสร็จงานแล้วเดี๋ยวทุกคนมาเดินยืดขากับพี่เอด้วยนะคะ
อ่ะพี่เป๊กค่ะวันนี้เอาบะหมี่มาเฟียมาร่วมงานด้วยออกบูธ
ครับ ไปทุกที่บะหมี่มาเฟียตอนนี้
ใช่
มัน
อยากให้คนได้ลองชิมครับอยากให้คนได้ลองชิม
อร่อยอ่ะหน่อยชอบคุณแบบ
แล้วบะหมี่มาเฟียขายที่ไหนคะดูเหมือนหายากมากเลยอ่ะ
เซเว่น
เอแฟร์ก็มีเอแฟร์ก็มีเซเว่นก็มี
เออเอแฟร์ก็มีอัมแฟร์ก็มีเซเว่นก็มี
อัมแฟร์เซเว่นก็มี
พี่เป๊กเอ่อ
โลตัส
ลูกค้าบอกว่าในเซเว่นหมดบ่อยมากๆเลย พี่เป๊กทำยังไงดีคะพี่พี่เป๊กผลิตไม่ทันหรือยังไงเอ่ย
ต้องบอกว่าโรงงานไทยเพรซิเดนต์ของมาม่าเขามันมีเครื่องตัวเดียวผลิตไม่ค่อยทันครับ
รอรอพี่เป๊กซื้อเครื่องจักรมาอีกนิดนึงนะคะทุกคนค่ะ
ใช่เซเว่นหน้าบ้านคือไปอาทิตย์หนึ่งได้กินประมาณสามวันที่เหลือหมด
หมด
แบบนี้เรียกว่าขาดตลาดได้ไหมคะพี่เป๊ก
เคยขาดตลาดมาช่วงหนึ่งครับแต่ตอนนี้ไม่ขาดแล้วล่ะมีทุกที่แต่อาจจะนะ
พอแบบแพ็กเกจมันขายดีอย่างเงี้ยเราจะมีต่อยอดยังไงบ้างพี่เป๊ก
ก็จะมีรสใหม่ออกเร็วๆนี้เป็น Spicy Carbonara นะครับแล้วก็ต่อไปก็คือสุกี้แห้งแซ่บเดือนสิงหากันยา
งานยากรับรองว่าถูกปากคนไทยแน่นอน
ทำมาเพื่อคนไทยอย่างเดียวเลยของต่างชาติจะไปกินกินของไทย
โอ้โหใช่ค่ะ
ช่วยคนไทยเดี๋ยวเราจะส่งไปช่วยชายแดนกับน้ำท่วมด้วย
เออใช่ค่ะ
โอ้เยี่ยมมาก
อ๋อเดี๋ยวเร็วๆนี้เราตัวเราก็จะไปตั้งครัวช่วยเหลือน้ำท่วมที่จังหวัดน่านด้วย
เหมือนเมื่อวานน้องหน่อยก็เพิ่งช่วยไปใช่ไหมคะช่วยชายแดนไป
ใช่ค่ะก็ช่วยทั้งชายแดนแล้วก็ทั้งจังหวัดน่าน
นะคะ ช่วยทั้งจังหวัดน่านน้ำท่วมชายแดนก็ช่วยอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่นะประสบปัญหาอยู่ตอนนี้
ครับ
ใช่ค่ะ
กำลังใจจริงๆค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะนะครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้พี่หน่อยฝากงานดีๆแบบนี้เผื่อแบบใครสนใจต่อไปจะมีติดตามกิจกรรมได้ที่ไหนบ้าง
เราก็คิดว่าจะจัดแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะคะให้เด็กไทยได้มาแสดงออกให้เด็กได้มาโชว์ความสามารถนะคะเป็นกำลังใจให้เด็กๆที่เขามีความฝันนะคะเราก็จะจัดไปเรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆนะคะ
สามารถดูรายละเอียดหรือว่าติดตามข่าวสารได้ที่ไหนบ้าง
เอ่อเพจ Pananchita ไทยแลนด์ได้เลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ตรงกลางหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ
เอ๊ะทำไมไม่ไปแบบ
ที่เข้าประกวดทุกท่านนะคะด้านหน้าเวทีนั่งมาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้านหน้าเวทีได้เลยรวมถึงเด็กๆเรียนเชิญด้านหลังเวทีนะคะแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ใหม่ล่าสุดจากทางแคลเซียมพลัสกันค่ะ